อันนี้นิดนึงแน่นอนว่าลูกชายคุณพ่อก็ได้รับการพูดถึง
ครับ
แต่วันนี้โอเคผลการแข่งขันมันอาจจะไม่ไม่ไม่เท่าไหร่
ครับ
มองไงบ้างวันนี้
ก็วันนี้ผมว่าเหมือนเหมือนเหมือนเจ้าตัวรู้สึกว่ามีมีความกดดันนะฮะ แล้วก็ โดยทั่วไปแล้วน่าจะ เหมือนเล่นไม่ค่อยออก กดดันเองอะไรเองอะไรครับ ใช่ครับ ก็เลยเกมมันก็เลยออกมาประมาณนี้ครับ
กับทัวร์นาเมนต์นี้พอใจมากเท่าไหร่กับผลงานของลูกชายแล้วก็ผลงานของเด็ก
ก็ระดับหนึ่งครับ ระดับหนึ่งระดับหนึ่งครับ
เต็มเต็มสิบนี่ให้เท่าไหร่
เต็มสิบให้สักเจ็ดจุดห้าครับ
อืมทีนี้จากนี้เดี๋ยวเอริกเขาก็ต้องไปต่อที่ยุโรปถูกไหม
อ่าครับ ประมาณสี่เดือนข้างหน้าครับครับครับ
มองไหมมีอะไรจะบอกถึงลูกชายบอกถึงน้องๆในทีมไหมครับ
ก็ก็บอกถึงลูกชายว่าขยันทำงานแล้วก็ทำงานให้หนักมากมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็น้องๆในทีมก็อย่าเพิ่งท้อครับ ก็กลับไปทำงานให้หนัก เพื่อจะได้เล่นชุดต่อไปครับจะได้กล้าไปเป็นกำลังกำลังหลักของชุดต่อไปครับ ครับ
โอเคครับก็คุณเหมือนครับถือเลย
ครับขอบคุณครับ